เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารของขุนพลกิเลนจูเนียร์ยู สิบเก้า ปีนะครับที่เดินทางด้วยนักเตะ สิบแปด คนนะครับแล้วก็ทีมงาน เก้า คนรวม ยี่สิบเจ็ด คนนะครับซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ใช้ชื่อการแข่งขันว่ายูนานอาเซียนอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งขุนพลกิเลนจูเนียร์ยู สิบเก้า ปีของเรานั้นก็อยู่ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วยทีมยูนานหนานหัว เอฟ ซี แล้วก็ทีมพนมเปญคาว เอฟ ซี นะครับเป็นทีมจากประเทศกัมพูชาส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม B นะครับก็จะมีทีมจากมณฑลยูนานแล้วก็ยานาดาบอนของเมียนมาแล้วก็ทีมซาบาสของมาเลเซียนะครับซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทีมกิเลนจูเนียร์ เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็จะแข่งในวันนี้นะฮะวันที่ ห้า ธันวาคมเนี่ยช่วงเช้า สิบ โมงพบกับทีมยูนานหนานหัว เอฟ ซี นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ทั้งหมดก็แข่งขันกันไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าทีม เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็เสมอกับยูนานหนานหัวไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ขุนพลกิเลนจูเนียร์ของเราได้ออกมาทำการแข่งขันนอกบ้านครับ ซึ่งน้องๆ ทั้ง สิบแปด คนนะครับจะได้ประสบการณ์ในการเดินทางมาแข่งขันนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับตัวของสภาพอากาศการกินการอยู่นะครับระเบียบวินัยในเรื่องของการบริหารตัวเองนะฮะซ้อมหนักพักฟื้นอย่างไรแล้วจะลงทำการแข่งขันได้ก็นี่เป็นประสบการณ์ที่เราหาซื้อไม่ได้นอกจากน้องๆจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีบทสัมภาษณ์ของโค้ชอั๋นจะมาพูดถึงทัวร์นาเมนต์การแข่งขันในครั้งนี้ว่าเด็กๆมีความพร้อมแค่ไหนแล้วก็เด็กๆจะได้ประสบการณ์อย่างไรกันบ้างในการเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศจีนในครั้งนี้ครับ
ก็ สภาพสภาพนักฟุตบอลตอนนี้นะครับก็ก็ถือว่าพร้อมนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเมื่อวานนี้ได้พักหนึ่งวันแล้วก็วันนี้ได้ออกมา relax ฝึกซ้อมเรียกเหงื่อก็นักฟุตบอลทุกคนก็มีสภาพความซ้อม ความฟิตที่ที่ดีครับแล้วก็เราต้องดูไป ทีละเกมนะครับว่า ในกรุ๊ปเราจะมีใครบ้างนะครับว่าดู ดูคู่ต่อสู้ไปไปแต่ละเกมว่าเราควรจะเล่นกับเขายังไงเอ่อจริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์นี้เป็นเป็นเหมือน ทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรซึ่งได้เชิญทั้งหมดหกชาติ หกชาตินะครับหกชาติในอาเซียนแล้วก็สองทีมจากจีน นะครับเอ่อซึ่งแต่ละทีมที่เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศที่มาซึ่งเช็คข้อมูลแล้วล้วนแต่เป็น เป็นทีมที่ระดับท็อปของประเทศเขาไม่ว่าจะเป็นพม่าก็ ทีมยานาบอ หรือว่าทีม กัมพูชาก็พนมเปญ เอฟ ซี ซึ่งซึ่งทีมเหล่านี้ล้วนจะเป็นทีมที่ที่มีคุณภาพที่ดีก็ ถือว่าเรามาทัวร์นาเมนต์นี้ได้ได้รับประโยชน์เต็มๆสำหรับน้องๆไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หรือว่าประโยชน์ในเทคนิคต่างๆที่เราสามารถ เราจะเจอเขาเนี่ย ว่าแต่ละเกมเนี่ย เราเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า เราสามารถที่จะต่อกรกับเขาได้ไหม ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำการบ้านครับซึ่ง ได้รับประโยชน์ประสบการณ์แน่นอนครับจริงแล้วความคาดหวังของผมมาทัวร์นาเมนต์นี้คือคือคล้ายๆกับเตรียมโค้กคัพไปด้วยภายในตัวครับเป้าหมายจริงๆก็เอาเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่าในในแต่ละทีมเนี่ย มันเป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งนั้น ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ ในสี่ทีมแล้วก็ มีแต่ทีมดีๆทั้งนั้นเราสามารถที่เจอเขาแล้วก็มันจะเป็นประสบการณ์ที่น้องๆจะได้เก็บเกี่ยวจากทีมดีๆเหล่านี้เพื่อนำไปพัฒนาต่อไป ครับ
ซึ่งเมืองทองทีวีของเรา ก็จะเกาะติดขุนพลกิเลนจูเนียร์ชุด ยู สิบเก้า ปีนี้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ที่ยูนานเลยนะครับ เพราะว่าเราส่งพี่น้อยรุ่งโรจน์ตากล้องมือหนึ่งของเมืองทองทีวีของเราไปตามติดถึงประเทศจีนเลยทีเดียว